สวัสดีครับผมสวัสดีคลิปวันที่สิบหกนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมาแสดงความคืบหน้าของงาน โครงสร้างเหล็กบนเกาะเต่า เพื่อใครจะติดตามอยู่ เดี๋ยวผมพาไปเลยนะครับผม ก็ชั้นล่างวันนี้ก็หลายปรับห้องที่ลูกค้าเขาได้ จองไว้แล้วครับเนี่ย ก็มีหลายเทพื้น ด้านหน้าตรงนี้ เราทำเป็นประตูเข้าเนี่ยเหมือนที่ว่าเป็นเอาไว้ ชั้นล่างนะครับถึงกับปืนเราไม่ได้ที่ไม่เราไม่ได้ตังเล็กปล่อความรุ่งตรงนี้ของจันเนี่ยถ้าตังกรงเล็กนะมันจะมันจะเตียไป เนี่ยเราได้ปรับ ปืนแล้วก็ได้ตีปูนไป ตรงท่วนต่างข้าวตรงนี้ ถึงก็เดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นบันไดมันเป็นช่องตะเต็บครับ จะทำเป็นบันไดนี่ก็ผมตั้งโครงไว้แล้วครับเนี่ยหลายตั้งโครงปืนกระเทียม โครงเล็ก ติดตั้งแผ่นปืนกันต่อไป ชั้นล่างแล้วก็ ห้องอีกโลกาอีกห้องก็ เนี่ยหลายปรับดินตรงนี้เดี๋ยวความความรุ่งของดินให้มันต่ำลงไปเลย ครับชั้นล่างนะครับ โดยเฉพาะห้องลูกค้าที่เขาต้องคือลูกค้าเขาจองตั้งแต่ชั้นหนึ่งกับชั้นร่อง ถึงเราความรุ่งให้มันโปร่งให้มากที่สุดกัน นี่คือการ ทำ ลักษณะโครงสร้างเล็กที่ตามไล่ไล่เข้านะครับผม เดี๋ยวผมปาไปเลยจันบนนะวันนี้กี่การปีนหนังร้านแล้ว ดินกับจันหลังก็ไม่ได้แต่ว่าลูกกาจองอย่างเดียวเราก็ได้ปรับไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเจ้ากล้องก็ กาแปลนแต่ว่าเขาทำตั้งจันหลังจันบนอยู่แล้วครับในอนาคต กาเดี๋ยวจันบนผมปาไปเลย กานี่กา เตรียมงาน อ่ายิง ปั่นลมด้านหน้าครับคือพวกบังแตงบังตามันในไม่ใช่บังตาก็เรียกบังแตงครับตัวนี้ ก็ลายทำซี่ไปแล้วครับ นี่ตัวนี้ที่รองปืนว่าที่จริงนี่
ไม่ครับ
นี่
ที่ที่ยิงไงครับผม
ที่จริงไง
ที่ยิงภายในอันนี้
ฮะ
มันจะอยู่ภายใน
อ๋อนี่เป็นกว้างกว้าง
กว้ากว้าภายในครับ
อ๋อนี่หมายกว้างได้เตรียมงานไว้แล้ว
ครับตรงไงนี่ก็เป็นภายนอกกับ
อ๋อ
ซี่ยังไง
อ๋อ
ครับผม
นี่ปนี้แล้วนะ
ครับไอ้นี่ไอ้นี่มันติดโปร่งเล็กเลย
มีการ มีเจ้ากล้องเขาประหยัดทุกอย่างครับ
ครับผม โมเม็ดนี่
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาไปเลยท่อน ฝากงานไปในกันก่อน นี่ก็เป็นการวางแผนการ การจัดการในทางการเงินนะครับ มันเป็นผลดีไปเนี่ย นี่ก็ตัวงาน ผนังตกแต่งภายนอก นี่คือตัวนี้ เนี่ยก็หลายตาที่ต้องเตรียมงานแบบนี้ครับ คือลดขั้นตอน อ่าขั้นตอนอ่าการทำงานครับ คือเรื่องว่าจังที่ก็ต้องไม่ต้องปีนป่ายเลยก็คือเรื่องว่าถ้ามาเรือนหนังรานได้แล้วอะไรแบบนี้คือเก็บงานเล็กน้อยรีดวิเตรียมงานไป เบื้องต้นครับ นี่ผมไปไปเลย ก็อันนี้ห้องห้องนึงครับห้องนึง ห้องนึงกับห้องต้องนี่คือลูกค้าก็จองไปแล้ว หลายติดตั้งประตูไปแล้วตั้งแต่ว่าวันก่อนการแรงไปแล้วนะครับผม นี่ นี่ครับรูปแบบ นี่ อันนี้เลยครับ บันได มีราวไหมเนี่ย
นี่ครับปล่อยล้น
อืม ล่างประตูเนี่ย
น้ำมันตัวอย่างรั่วครับ
อ๋อยังมีรั้วอยู่เล็กน้อยตรงนี้ก็ตั้มเป็น นี่ แต่เจ้าที่นิ้วเลยตรงนี้นะ
อะไรครับ
แต่เจ้าที่นิ้วนี่
ไม่มีแล้วครับ
นะต่อต่อไม่ได้นะ
จ่ายเท่านี้ครับ
เจ้าที่นิ้ว ต่ำเจ้าที่นิ้วถึงต่ำเป็นวัวบัว แต่ว่าลูกเล็กกัน เจ้าที่นิ้วเหมือนยังอยู่เลย ได้ทั้งหมด
มาผมปากกันตึงนู้น
อ๋อ ปนัว
ครับเพราะว่าตัวนี้เป็นควารุ่งนะตัวองนี้ควารุ่งควารุ่งอยู่องเดียว
อ๋อ ต้องขึ้นต่ำไปขึ้นไม่กับฟ้า
ครับเพราะว่าตัวนี้ ตัวนี้ควาอยู่นี่องนี้ ซึ่งตัวนี้ก็ตามหลังคาตัวนี้
อืม อืมกว่า
เพราะว่าตัวองนี้มันเป็นเจ้าของเดียวกันนะ
อ๋อ
นั่นนะ
อันนี้เป็นเอียงไหม
ไอ้นี่ยังตามหลังคาไปเลย
อ่ากว่า กว่าแต่เป็นกว่าเอียงไหม
อ่า
เอ๊ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ทำเมื่อนี้ไปเลยพูดไปเลย
อันนี้ อันนี้อ๋อเออ
ครับ
มันมัน
พอมันเอาแบบนี้ไอ้นี่
เนี่ย อืม
ไอ้นี่เรากันน้องนี่ไอ้มัน
อันนี้ได้อันนี้ไม่
ไอ้นี่อยู่ปกติ
อืม มันก็ออกได้นะไทยออก
เดี๋ยวผมบอกไม่ต้องออกว่า
มันก็ได้
ครับ
ตัวมันโยง ได้มันก็ได้ ตัวเพื่ออนาคต เพื่ออนาคต โอเคมันกับผม
ถ้าออกก็มีออกตัวเรียนหมด
หืม อ๋อเออไม้ตัวเนาะไม้ ไอ้ตัวนี้อัน กายละไม้ห้องแรกผมไม่ใช่ใจเลย ปกติมันจะไม่ใจตัวนี้ ไม้ผมลืมตักไว้เลยละไม้ห้องล่างๆผมไม่ใช่ใจ ก็มีอยู่ร่องแกนเนี่ย ใช่ไหม ตัวนี้
แต่รายการวันนี้ไม่ได้
เออไม้ปล่อยนี่คือผมไม้ลืมไม่ได้ตัวนี้คือไม่ได้ตักเจ้ากล้องเวอร์นั้น
ครับ
เนี่ย แต่ติดไปแล้วนะ มาเปื้อนะ
นวดปลานวดไหวต่อไอ้ไอ้ออกเจีย
อันนี้กาแกนแกนนั่นนั่นตัวอัน
เจียออกเพิ่งไปทำไอ้ตรงอื่น
อ่าไม่ไม่อันนี้ตัวอันตีตีแคว้นตัวไอทีแคมมัน
ครับว่าน่าเกี่ยวว่าเป็นเสื้อที่แดงไง
นะเออ อ่าอันนี้
มันเอาออกไปเลย
อันนี้ออกถึงไม่เรามาปลานวลผมไม่ได้ใช้ปลอมมันไอตัวนี้เป็นการโครงสร้างต่อเนื่องครับ
ครับ ครับผม
มันเป็นโครงสร้างต่อเนื่องลืมตักไว้วันนั้น แค่นี้ครับก็ ก็ขึ้นโครงไปลักๆงานไปใน การให้วันนี้เรียกว่าเต็มเต็มนะ เรียกว่าเต็มนี่ไง
อยากว่ามันนี้ไม่ได้นี่
เรียกว่าเต็มนี่ไงพี่บ่าว
วันนี้มันนี้ปิดเป็นโน
อ๋อ เนี่ย ก็ขึ้นมาอีกตอนหนึ่งก็ไปตามสเต็ปกันพอดีจังก็หยุดไปมั่งบางส่วนกัน เลยอะโยตาม ครับเพราะว่าตอนนี้คือมันเป็นงานที่ว่าละเอียดอีกหนึ่งเพราะว่าเราไปยับไม่ได้ เดี๋ยวผมตามไปเลยฟังนู้น เนี่ย อันนี้ก็ที่ว่าตามว่าทำไมไม่วิ่งโครงต่างเต้น กาแต่ละจุดของการยิงทักรู้ อันนี้คือการลด
อันเป็นเล็กไหมครับ
อ่าเนี่ยคือใจไดมอนด์กับทุกอย่างไม่ว่าไม่ใช่ว่าเราวิ่งอันกันต่างหมด เนี่ยมันเนี่ยมันไปได้เป้มันทำได้เป้
ทำใหญ่ได้เล็กไหมครับ
อ่า ใครการรับตามไรการแนะนำไรการแนะนำได้นะครับผม นี่จะลาง เนี่ยตัวนี้ออกได้
ครับนั่นไง
เนี่ย คือมันเป็นโครงสร้างต่อเนื่องไงต่อมันเป็นจวงเห็นไหมมันเป็นคานเบิ้ลอยู่
ครับผม
ตัวนี้มันเป็นคานเบิ้ลอยู่คือโครงสร้างต่อเนื่องครับ ครับ เนี่ย
เอาไว้ใต้กลางน้ำไปกันอย่างนี้
มันมัน มาจะลางอะไรอย่างใดเลย จะลางอย่างไรเลยไม่
อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ไม่อยากไม่ปักตัดอันนี้
ไม่บอกตัดเลย
นี่ปักไม่ปักตัดเล็กตัวยาว จะลาง
หมายถึง
นัวจะลางไงห้องตามนี่ ผมได้ขึ้นมาตัด ห้องตามนี่
อ่า
เออที่ต่ำปืนนะ
มัน
เออได้เอาตัวนี้ไปใจ
เนี่ยตัวเนี้ย
เออ พอบนวนนะในต่อแต่ต่อตัวต่อนู้นก่อนนะต่อ
อืม
ผมต่อจากต่อกลุ่มเล็กนู้นก่อนนะเล็กนั้นผมมาต่อมั้งครับ คือเล็กแต่ว่าต่ำว่าทิพย์เส้นนั้น ผมจะไม่ต่อแล้วครับ พอขี้กันหนังต่อบิด <laughs> กับพื้นตรงนี้แล้วไหมครับเต็มฟอ โดยต้นตัวแล้วผมจะจอบตรงห้องนี้มาครับปอดแท่งด้านนี้มันจะเข้าถึงกันหมดเลยครับ เนี่ยถ้าเคยแต่ว่าก็จ้องมาแล้ว ลูกกาก็จ้องมาแล้วเนี่ยห้องห้องห้องริมเนี่ยห้องริมเปื่อนนี่ก็จ้องจากบนจากล่างเลย ยิงไม่กรอบตีเลย ยิงไม่กรอบตีไม้อะนอดนอดมอเดอร์
ไม่ไม่มันยิงไม่ปกติ
อ๋อ
ตรงไหนยิงไหมไหม
เออ เออ
น้องเหยียบยังไหม
อ๋อพอดีเนี่ย ก็ทุกขั้นตอนการทำงานเราไม่จะไม่ลดกัน ไม่ว่า เจ้ากล้องจะโยตึงไม่ตึงกันแต่ว่าคือขั้นตอนการทำงานคือทุกอย่างครับเป็นไปตามขั้นตอนมันกัน จะไม่มีการลดอะไรต่างสิ้นกัน
แต่ลูกๆบอกบอกกับไอ้ พวกนี้มันมาเดียวกันเลย
เนี่ย เนี่ย
แต่บอกเลยว่า เจ็บปวดประมาณนี้
ใคร
ซึ่งใจโมนี่มาได้แล้วอ่ะ
โอเคนะครับผมกาวันนี้ไม่มีอะไรมากาต้องก็ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับผมอย่าลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะครับผมคอมเมนต์ได้คือคอมเมนต์ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมแต่ว่าอย่าด่าผมนะ อ่า <laughs> ก็ วันนี้ก็มืดไปสักนิดนึง ก็อย่าลืมนะครับอีกครั้งก็อย่าลืมฝาก subscribe นะครับผม อ่าแล้วก็แล่คลิปแล้วก็พยายามแล่ให้จบ
มันทำไม่ได้
แล่ให้จบนะครับผม
ไม่ได้ถ้าทำ
แล่ให้จบ
มันมันโมยได้ไม่รื้อเลย
โอเค
ไม่รู้ว่าก่อสร้าง
กาเป็นปือกา
บ้านยังไม่ไป
อีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวผมพาไป ใต้ปราบรวมจบคลิปนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคน อีกครั้งนะครับผมสวัสดีครับ อย่าไปรุกมันมันไหนมันนะ
ไม่แกแกเป็นคนนั่นเราไม่
อืม
เอ้า
ไอ้น้องเดี๋ยวอ่า
พี่เก่ง
ปามาน้อง เดี๋ยวปาไปเลยปราบรวม
นาโมดว่าแล้วแฟนพี่เก่งกันทำงานอะไรเป็นบ้าง
ใช่ การนั้นผม